สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ 26 ตุลาคมนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันแต่ผมไม่พูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทออสสิริสจำกัดนะครับมาดูมุมมองออสซิริสกันว่าช่วงนี้ราคาทองคำทั้งราคาทองไทยราคา gold spot มีการเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างทองไทยดูเหมือนจะดูดีนะครับเพราะว่า gold spot ก็พุ่งดอลลาร์ก็แข็งทำให้เงินบาทอ่อนค่าก็บวก2ต่อกันไปเลยนะครับแต่แนวโน้มมันจะไปได้ขนาดไหนเดี๋ยวมาพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์กันเลยครับสวัสดีคุณพีระพงศ์ครับ
ครับคุณอนุสรณ์ครับ
ทองคำ sideway up ทั้งสัปดาห์เลยนะครับยังเลือกทางกันไม่ได้ว่าจะไปทางไหน ออสซิสมองไงต่อครับ
ถ้าดูในมุมทางเทคนิคแล้วนะครับในส่วนของภาพรวมนะครับในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกเองครับยังคงแกว่งตัวอยู่ในทิศทาง
อืม
Sideway up นะครับทีนี้นะครับเราก็มาเจาะดูในทุก Time Frame เลยไม่ว่าจะเป็น1ชั่วโมง4ชั่วโมงราย1วันครับ
อืม
ภาพรวมแล้วนะครับในส่วนของราคาทองถือว่ายังคงแกว่งตัวอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นหมดเลยนะครับ
อือหือ
แม้กระทั่งใช้ในส่วนของ Indicator Ichimoku Cloud นะครับทุกอย่างอยู่บนเหนือกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นหรือ Up Kumo เส้น Chikou Span ก็ยังคง
อืม
ชี้ว่ามันยังคงอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่ ฉะนั้นนะครับภาพรวมนะครับในส่วนของทางเทคนิคเนี่ยยัง
อือหือ
firm ไว้เป็นในทิศทางขาขึ้นอยู่ ฉะนั้นตัดกลับมาที่ในส่วนของมุมทางเทคนิค โทษนะครับมุม fundamental นะครับผมภาพรวมนะครับก็ยังถูก
อืม
drive ขึ้นโดยปัจจัยในสงครามในตะวันออกกลางนะครับผมทำให้ภาพรวมตอนนี้นะครับสัญญาณนะครับการปรับตัวร่วงลงแรงยังไม่เกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่า
ครับ อืมอือหือ
ยังได้รับจากปัจจัยทางเทคนิคและ fundamental ตอนนี้ครับผม ครับ
แล้วถ้าเกิดเราดูย้อนไปสักสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานะก็ขึ้นแรงสลับย่อตัวสั้นๆนะครับ แนวโน้มถือว่าดูดีพอสมควรเลย
อ๋อ ใช่ครับใช่ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นนะครับตั้งแต่เริ่มสงครามเนี่ยก็
ครับ
เกือบ150-180เหรียญนะครับเทียบเท่ากับสงครามรัสเซียกับยูเครน
อืม อือฮึ
เมื่อปี2ปีที่ผ่านมานะครับผมนะครับก็ถือว่านะครับเป็นจังหวะดีที่หลายๆคนนะครับก็ได้ตัดสินใจนะครับเอาทองออกมาขายนะครับผมที่เยาวราชตอนนี้ก็คือแบบนะครับประชาชนนะครับขายทองคำเยอะมากเลยนะครับในช่วงนี้ครับผม
อือฮึ ครับ อืม ตอนแรกเรามองว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นการพักฐานเนาะหลังจากขึ้นมาสัก150ดอลลาร์แต่ว่าก็ยังลงนิดเดียวแล้วก็ดีดขึ้นมา ตอนนี้เชื่อว่าเขากำลังรอว่าอิสราเอลจะโจมตีภาคพื้นดินเมื่อไหร่อยู่ใช่เปล่าครับ
อ๋อใช่ครับผมนะฮะเมื่อวานเหมือนทางอิสราเอลโจมตีในส่วนของตอนใต้ของนะฮะตัว
ฉนวนกาซา
ประเทศฉนวนกาซานะครับตอนนี้นะครับก็ยัง
ครับ
confirm นะครับว่าจะมุ่งหน้าเข้าฉนวนกาซาทางพื้นดินนะครับผมนะเป็นการ
อืม
confirm จากนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเองนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้น้ำหนักก็ทำให้นักลงทุนนะครับก็ นะครับเข้าถือ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
อืม
เราจะเห็นภาพรวมนะครับการปรับตัวทั้งไม่ว่าตัวสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับผม bond yield นะครับตอนนี้นักลงทุนครับ
อืม
เข้าถือครองทุกทรัพย์สินเลยนะครับปกติมันจะ
ครับๆมันจะตรงข้ามกันอืม
เคลื่อนไหวผกผันกับราคาทอง ใช่แต่ตอนนี้นะครับ factor ตัวนั้นต่างๆเนี่ยเข้ามาหมดครับฉะนั้นปัจจัยทางในเรื่องของสงครามเนี่ยยังเป็น key หลักที่หนุนราคาทองให้ปรับตัวขึ้นแม้ว่าในช่วงนี้ดอลมันจะปรับตัวสูงขึ้นก็ตาม bond yield จะให้ผลตอบแทนเยอะแต่ว่าสุดท้ายนะครับก็ทำอะไรทองไม่ได้
ครับ
นะครับ
โอ้
ก็ประเมินว่านะครับ key หลักที่เป็นเรื่อง fundamental เรื่องนะครับสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยยังเป็นตัวขับเคลื่อน drive สำคัญสำหรับเทรนด์ทองที่กำลังเป็นณปัจจุบันครับ
อาการแบบนี้ทองคำไทยนี่ไปแรงเลยนะครับดอลลาร์ดีดเงินบาทอ่อนทอง spot บวกด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับเงินบาทก็เราจะเห็นว่าเงินบาทนะครับต้นสัปดาห์ก็อาจจะพักลงมาแข็งค่าบ้างแต่สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดครับเงินบาทนะครับยังไม่สามารถ
ครับ อืม
confirm กลับมาแข็งค่าได้แบบเต็มที่ครับเนื่องจากว่านะครับยังคงต้องขาดในเรื่องของความชัดเจนของ direction ของเฟดอยู่
อืม ครับ
ช่วงเงินบาทตอนนี้ยังคงได้รับ
อืม
factor จากการที่เฟดนะครับก็ยังคง จะเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืม
นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยของอเมริกาก็ยังคงคาดว่ายังคงตัวอยู่ในระดับสูง
สูงอืม
นะครับแล้วก็ในระยะยาวด้วยนะครับฉะนั้นปัจจัย key นี้แหละนะครับยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์อาจจะกลับไปแข็งค่าไม่ได้เต็มที่มากนักฉะนั้น
อื มๆ
โมเมนตัมหลักของเงินบาทยังคงแกว่งตัวอยู่ในทิศทางอ่อนค่าและปัจจัยดังกล่าวนี่แหละครับจะทำให้ราคาทองเนี่ยไม่ปรับตัวลดลงง่ายๆนะครับสำหรับราคาทองคำในประเทศเองครับผม
รอบที่แล้ว spot ขึ้นไป1997เนาะแล้วก็ร่วงลงมาทองไทยไป34250รอบนี้
ใช่ครับผม
เอาอยู่ไหมครับ <chuckles>
รอบนี้ผมมองว่าโอกาสกลับไปเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับผมนะฮะเพราะว่าโมเมนตัมเงินบาทวันนี้ก็เปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ
อืม
36.26 นะครับผมนะฮะแล้วก็คาดว่านะครับน่าจะได้รับเอฟเฟกต์จากนะครับทิศทางนะครับทาง fundamental นะครับไม่ว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจนะครับตัวเลข
ครับ
Core PC Price Index อเมริกาที่จะมีพรุ่งนี้นะครับหรือตัวเลข
พี่อีอืมๆๆ
GDP นะครับ
คืนนี้เนาะ
ตรงนี้ถ้าตัวเลขออกมาดีนะครับเงินบาทนะครับแน่นอนว่าน่าจะได้รับผลกระทบจากทิศทางเงินดอลลาร์ที่มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นครับผม
อืม อืมแต่ทองคำก็ไม่น่าจะร่วงเนาะรอบนี้ทองคำวิ่งคู่ดอลลาร์ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
อือฮึเพราะว่า
เราจะเห็นว่าเฮ้ยตัวเลขดีดีหมดเลยอเมริกานะครับผมนะครับก็กดทองไม่ลงครับผม
อืมๆๆ เพราะว่าทองได้หนุนจากสงครามแต่ดอลลาร์ได้หนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
นะครับไปพร้อมๆกันนะครับ
กรอบให้เท่าไรดีอะครับกรอบเอา Gold Spot ก่อนให้กรอบเท่าไรดีครับ
Gold Spot นะครับเรายังคงมองว่านะครับแนวต้าน key หลักที่จะต้องโฟกัสก็คือ1987นะครับผมนะถ้าตรงนี้ไปได้นะครับ2,000ก็ไม่น่ายากนะครับผมนะฮะ
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ยเรามองจริงๆนะครับแนวรับแรก1968แนวรับที่2 1963นะครับถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับผมแต่ว่า
อือฮึ ครับ
แนวรับที่ไม่ควรหลุดนะครับจะมี key อยู่ตรงที่ประมาณ 1,950 เหรียญ
อืม
ตรงนี้นะครับถ้าหลุดไปแล้วนะครับจากเทรนขาเลื่อนขาขึ้นเนี่ยมันจะกลับตัวสู่เทรนขาลงนะครับฉะนั้นซื้อได้แต่ว่าต้องมีจุด
อืม
stop loss อยู่บริเวณนี้นะครับผม
อือฮึ
นะครับอันนี้เป็นกรอบในส่วนของราคา
อาจจะ
Gold Spot ครับผม
อาจจะแฉลบลงมาเล็กๆอะไรอย่างงี้เปล่า แฉลบลงมาแล้วก็ดีดขึ้นไปเลย
ใช่ เมื่อวานก็แฉลบนะครับใช่ๆมันมีโอกาสเพราะว่า
ครับครับครับ เมื่อวาน
gap วิ่งเยอะพอสมควรครับ30เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อวานผมเห็น time frame 4ชั่วโมงเนาะเห็นทิ้งไส้กันยาวๆ2-3แท่งเลยทีเดียว
ใช่ๆ
ทองไทยล่ะครับพี่กอบเท่าไรครับ
ครับ ทองไทยวันนี้นะครับยังคงประเมินอยู่ในกรอบประมาณ 1,900 โทษนะครับ 33,900 ถึง 33,800 ตามแนวรับของ Gold Spot อยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,968 เหรียญถึง 1,963 เหรียญครับ
อือฮึ
ส่วนใครที่จะรอขายนะครับแนวต้านนะครับอย่างที่บอกครับคีย์อยู่ที่ 1987 นะครับที่ใกล้จะถึงแล้วล่ะ
ครับ
นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 34,050 ประเมินไว้คร่าวๆนะครับถ้าเบรกตรงนี้ไปนะครับ
อืม
1997 2,000 เหรียญน่าจะมาราคาประเมินอยู่ที่ประมาณ 34,250 บาทนะครับผมนะฮะใช่ถ้าทะลุ
High เดิม
2,000 เหรียญนะครับไปต่อนะครับผมในทีนี้ครับในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกครับผมนะจะมีคีย์หลัก
อืม ต้อง ดูเงินบาทด้วยใช่ไหมครับต้องดูเงินบาทด้วยเนาะว่าจะอ่อนหรือเปล่านะ
ๆใช่ครับแต่ว่ายังคง firm ในช่วงนี้ว่ายังอยู่ในโมเมนตัมอ่อนค่าอยู่นะครับผม
อืม
นะฮะ
ผม
จาก direction ของเฟดที่ชัดเจนว่ายังคง rate ดอกเบี้ยสูงในระดับนี้นะครับผม
ผมกลัวอิสราเอลจะโจมตีเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์ล่ะสิ
นะครับ
<chuckles> ตลาดไปทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าเกิดมันโจมตีเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับใช่ไปเลยครับผมนะฮะ
เออมันเห็นแนวนี้มาหลายครั้งมากเลยนะคือจะมีอะไรก็จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ซึ่งตลาดเงินตลาดทุนมันปิดทำการมันเลยทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการลงทุนทองคำนะครับก็พึงในดูในส่วนของ เรื่องของการยุติของสงครามด้วยครับหากมีสัญญาณนะครับที่
อืมๆๆ
soft ลงนะครับผมนะครับมีแนวโน้มคลี่คลายลงตรงเนี้ยอาจจะให้ระวังนะครับผมอาจจะมีแรงเทขายกลับลงมาเหมือนครั้งที่สงครามกับรัสเซียยูเครนตรงนี้ต้องติดตาม
อืม อืม อืม
key ตรงนี้ให้ดีครับจะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับของขาขึ้นครับผม
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณวีรพงศ์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ราคา gold spot ก็ยังคงเคลื่อนไหว sideway up อยู่ในกรอบแคบๆนะครับ แต่ก็ต้องมาระวังด้วยเพราะว่าบางช่วงบางจังหวะก็มีจังหวะการเหวี่ยงตัวที่ค่อนข้างแรงทีเดียว คาดว่าตอนนี้กำลังรอดูว่าอิสราเอลจะบุกภาคพื้นดินไปหากลุ่มฮามาสเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีอิสราเอลบอกว่าเอาแน่นะครับ แต่รอดูเวลาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าบุกได้จริงอาจจะเป็นช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของออกซิด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลแบ่งปันมุมมองการลงทุนในวันนี้ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ